ข้าวต้มทรงเครื่องฉบับของ Kruabaanbiz โดยตรงเลย เหมาะกับสายเฮลตี้สายรักสุขภาพ เพราะ Kruabaanbiz ใช้เป็นในส่วนของข้าวกล้องแล้วก็ข้าวโอ๊ตแบบเต็มเม็ดทำ เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนัก ลดแป้ง ลดน้ำตาลอยู่ ทำออกมาแล้วก็ไม่แพ้ข้าวขาวเลยนะ อร่อยมากๆเลย ไปไปลงมือทำด้วยกัน เริ่มจากตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไปประมาณสัก หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใช้น้ำสะอาดเลยนะ แล้วเราก็จะมาใช้เป็นข้าวกล้องหุงสุกและข้าวโอ๊ตแบบเต็มเม็ดนะ Kruabaanbiz จะใช้ข้าวโอ๊ตของแบรนด์นี้ ใครอยากได้ก็ไปตามที่ต๊อกต๊อกเลยนะ รอให้น้ำเดือดประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีนะ บี้บี้ให้ข้าวเขาแตกตัวออกจากกัน ข้าวต้มของเราจะขาดเป็นกุ้งแห้งแล้วก็เห็ดหอมตั้งฉ่ายไม่ได้ เราก็จะมาแช่เขาไว้ก่อนนะ แช่ให้เขาอ่อนเลย ส่วนเห็ดหอมเราก็จะนำเขามาหั่นชิ้นให้ได้ประมาณนี้ หั่นชิ้นเล็กๆนะ ตามคลิปเลย แล้วเราก็จะหั่นมาหมักในส่วนของหมูสับกัน หมูสับ Kruabaanbiz ใช้ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะ จะปรุงรสแค่ผงปรุงรสหมูแล้วก็พริกไทย หมักเขาไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที ขยำขยำให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะ พอน้ำเริ่มเดือดข้าวเริ่มแตกตัวแล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของตั้งฉ่ายลงไปตามด้วยกุ้งแห้งแล้วก็เห็ดหอม แล้วก็ปรุงรสเลยนะ ปรุงรสแค่ผงปรุงรสแล้วก็เกลือ ปรุงแค่สองอย่างพอ วันนี้คุณแม่จะเลือกใช้เป็นผงปรุงรสสูตรอาหารคลีน รสโซเดียมประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ปรุงรสเสร็จแล้วก็จะต้มให้เม็ดข้าวเข้าบานแตกตัวประมาณ สิบ นาทีนะ แล้วเราก็หั่นมาใส่ในส่วนของหมูสับกัน พอใส่หมูสับเสร็จเราก็ต้มให้ครบเวลาให้ครบ สิบ นาทีให้ข้าวของเราบานจนแตกตัวได้ที่ดี ถ้าข้าวบานจนแตกตัวได้ที่ดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เม็ดข้าวออกมาก็จะน่าทานแบบนี้เลย แล้วเราก็แวะหั่นมาเจียวกระเทียมสักแป๊บหนึ่ง Kruabaanbiz ใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะ ที่ใช้เจียวกระเทียม ถ้าใครสะดวกใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองดีประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว นี่คือเครื่องทั้งหมดที่จะใช้โรยในเมนูข้าวต้มทรงเครื่องของเราในมื้อนี้ ปะไปตักเสิร์ฟกัน ว้าว เปิดหม้อออกมามีความหอมมากๆเลย โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว โรยหน้าด้วยขิงซอยบาง และก็ตามด้วยต้นหอมซอยบาง และที่ขาดไม่ได้นางเอกเมนูนี้ของเราคือใบโหระพานั่นเอง ใครเคยกินแล้วบ้างคะ ข้าวต้มทรงเครื่องโบราณใส่ใบโหระพา แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกป่น แล้วก็น้ำมะนาวสด แล้วก็ตามด้วยซอสแม็กกี้ แล้วก็นำไปเสิร์ฟเลย วันนี้เราจะมีกรรมการของเรามาชิมด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ คือหน้าตาของกรรมการเรา Enjoy everything มีใครสนใจจะมากินด้วยกันไหมคะ ข้าวต้มทรงเครื่องสูตรโบราณของ Kruabaanbiz พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูนี้ดีต่อใจและก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะ ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดู ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถใช้ไปดูได้ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ